สบายดีเด้อพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวหน๋อยคือเก่าเนาะ มื้อนี้บ่าวหน๋อยสิลงไถนาก่อนพี่น้องเอ้ย หลังจากโปมน้ำเข้าแล้วแล้วพี่น้อง ไฮ่ตัวนั้นน่าจะเต็มใกล้สิเบิดแล้วแหละ ยังแต่แถวแคมๆมัน พอดีไถได้เนาะ วานนี้เฮาเอาข้าวปลูกลงพี่น้อง รวมเบิด 2 สอบ น้ำเริ่มใสแล้วเด้นี่ เห็นบ่พี่น้อง น้ำสระเฮา ไว้ปล่อยปลาเลี้ยงปลาเนาะ บรรยากาศยามแลงคือเก่า ลงตอนแลงเนาะพี่น้อง เพราะว่าถ่าน้ำ พอดีกำลังให้น้องๆเอารถไถออกมาเนาะพี่น้อง หันตีนแต่เมื่อคืนนี้พู้นแหละ มาเบิ่งว่าสิไถง่ายอยู่บ่เนาะ นาบ่าวหน๋อยน่าจะไถง่ายกว่านาอ้ายดอนอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่านาอ้ายดอนหั่นเป็นนาเฮือ ลาวบ่ได้เฮ็ดนาปีเนาะ มันมีพวกหญ้าพวกหนามหลายขนาด แต่ว่านาบ่าวหน๋อยมันสิมีตอเฟือง แต่ว่าปีนี้ตอเฟืองบ่ค่อยใหญ่ปานใด ตอเฟืองบ่ยาวเนาะ ตอเฟืองสั้นคือสิไถได้ง่ายอยู่ สิไถไฮ่นี่พี่น้อง ไฮ่ใหญ่ตัวนี้ เอาข้าวปลูกลง 2 สอบ โอ้ย ข้าวลีบหลายกว่าครึ่งพี่น้องเอ้ย ข้าวลีบที่เอาออก มันบ่ฮู้ว่าปีนี้มันเป็นจั่งใดเนาะ ข้าวลีบหลายขนาด เต็มอยู่ เหลือข้าวน้อยเดียวนึงพี่น้องเอ้ย หลังจากอันนี้แล้ว หลังจากเอาข้าวลง เซอะข้าวลีบออก พุเต็มน้ำอยู่ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่พี่น้อง เฮาสิไถไฮ่นี่ อีพ่อกะจูดเฟือง โอ้ ลมอีหลีเด้อพี่น้อง พู้น บ่ได้ว่าบ่หาแต่ไถขาดเลยก็ได้เด้นี่ พู้น เบิ่ง นาบ่าวหน๋อยคือลมคักลมแน่แท้พี่น้อง พู้น เบิ่งดิน นี่พี่น้องมาเบิ่งฮอยข้าวลีบ อันนี้เมื่อคืนนี้ โอ้ย พู้น หลายหลายหลายดี เอาข้าวปลูกลง เซอะข้าวลีบออก มันลงมานี่คือเก่า เบิ่งนี่ สิเอาลง เอาลงได้บ่ นาลมอีหลีอีหลอ ป๊าด ค่อยๆเด้อ มีเลยฮอย ถ้าบ่ใส่เกิบมันบาดเด้ เออ เป็นตาไถม่วนอยู่บ่ นาลมขนาด เออ ลม ลม ลมคักเนาะ เดี๋ยวสิเปลี่ยนกันกับน้อง ไถกลางเลย เดี๋ยวอ้ายสิไถไว้ถ้า โตถ้าเปลี่ยน เออ มันแข็งบ่ เป็นแนวใด นี่ไถซื่องะ ซื่อโลดนี่ เออ หยุดก่อน หยุดก่อนบาดนี้ ถือเบิ่ง ปรับไถมันอีกจักหน่อย รู้สึกว่ามัน ไถเฮาเป็นใหม่ๆเนาะ รู้สึกว่ามันสูงโพดบ่
สูงเกิน
ต้องใส่เกิบนำพี่น้อง เพราะว่าหอยเชอรี่หลายเด้ มันเข้าปักเนาะ โอ้ แต่ว่าสูง ต้องเอาเข่าหรือเอาสูง สูงเนาะ
โอ้ย มันสิไปฮอดไสแล้วนี่
เริ่มไถแล้วพี่น้องเอ้ย ไถง่ายอยู่ นาบ่ ใส่ไปเลยก็ได้ เอาใส่เด็กสองมันติด
ປັບ.
โอ้ เป็นนำตอนอันนี้บ่จัก ตอนเฮาย่ออันนี้มันขึ้น
โอ้ ตอนเฮาเปลี่ยนตีนรถนั่นเด้นะ ว่าเลยค่ะ มันขึ้นค่ะ
ไปแจ้งกันจ้ะ เป็นโอเค ปับไปอีก ไปอีก โอ้ ปับไปอีก ปับลงอีกเนาะ
ลองกำเดียวเบิ่งค่ะ
ไปทุกคน คือว่าสิเปลี่ยนมันลงมาเนาะ เดี๋ยวสิเปลี่ยนไถ เอาละ ไถเลข 2 เลยเนาะพี่น้อง
เลข 3 เลยนะ มันไถง่าย เหื่อย้อยได๋ฮะ เหื่อย้อยได๋
ไถไฮ่ใหญ่คือว่ามันบ่เมื่อยส่ำไฮ่น้อยเด้อพี่น้อง น้อยเฮาต้องเที่ยวกันเลี้ยงตลอด มีแต่ย่างตามมันซื่อๆ ไปพี่น้อง จักหน่อย เดี๋ยวบ่าวหน๋อยเมื่อยจั่งสิป่ยนกับน้อง กับน้องนัดนะ
บักนัดเมื่อยแล้วก็ค่อย ไฮ่หนึ่งสามคน
โอเคพี่น้อง ไป มาพี่น้อง อู้ ถือว่าโอเคพี่น้อง นาบ่าวหน๋อยไถง่ายกว่านาอ้ายดอนอยู่เนาะ ตอนนี้บ่าวหน๋อยสิเปลี่ยนกันกับน้องเนาะ ให้น้องนัดไถเปลี่ยน ค่อยๆไปเด้อ ยามมันแค้นหั่นก็ย่อมันขึ้นนำ เออ นี่ เปลี่ยนกัน ไปตามร่องมันแน่ติ <laughs> ดีแล้วพี่น้อง มันบ่ค่อยมีหญ้า คันเฮาไถฮามก็บ่เป็นหยังเนาะ นี่ มันลมแฮงอีหลีพี่น้อง พู้น ไถฮามก็บ่เป็นหยัง
ไปถามไอโฟนจะมีบ่
มีแต่ว่า เปลี่ยนกันกับน้องนัด ต้องถอดเกิบให้อีกเด้พี่น้อง บ่ใส่เกิบบ่ได้พี่น้อง หอยเชอรี่นี่นาบ่าวหน๋อยหลายคักเนาะ นี่ ไฮ่ใส่นา ไถช่วงยามแลงเนาะพี่น้อง น่าจะมื้ออื่นได้คาดเนาะ แล้วก็มาเบิ่งว่าข้าวเฮากำลังเอาขึ้น แล้วก็ถ่าให้มันเป็นมื้ออื่น ให้มันได้ 2 คืนเนาะพี่น้อง แช่คืนหนึ่ง แล้วก็ปะไว้คืนหนึ่ง มาเบิ่งว่ามันสิออกบ่ บ่าวหน๋อยตุ้มแพไว้เนาะ เดี๋ยวไปพาพี่น้องไปเบิ่งข้าวก่อน ນີ້ບັນຍາກາດແຄມໜອງ ອັນນີ້ແຊ່ນະ ແຊ່ຢູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຊ່ເຂົ້າອັນນີ້ເນາະ. ຕອນນີ້ຕຸ້ມໄວ້ ດຽວບ່າວນ້ອຍຊິເອົານ້ຳຫົດມັນກ່ອນ ຫົດນ້ຳນຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງໃນເນັດແລ້ວ ກຳລັງຕຸ້ມເຂົ້າໄວ້ ດຽວຊິເອົານ້ຳມາຫົດມັນກ່ອນ. ຊິລອງເຮັດເອງພີ່ນ້ອງປີນີ້ ຫວ່ານເອງ ໄຖເອງ. ເອົາ ມາລຸ້ນນຳກັນວ່າບ່າວນ້ອຍຊິເຮັດເປັນບໍ່ ຊິລອດບໍ່. ເອົາ ໂອ້ ໂຕນີ້ຄືຂາດແທ້ວະ. ຄືມັນຊິແຕກໜໍ່ແລ້ວຈ້ະ ຂະໜາດໂພດວ່າ. ຍາມນີ້ມັນເປັນຊ່ວງໜ້າໜາວພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າມັນຊິບໍ່ມັກອອກເນາະ ເຮົາຕ້ອງຕຸ້ມໄວ້ໃຫ້ມັນຮ້ອນໆພຸ້ນແຫຼະ ມັນຈັ່ງອອກ ອົບໄວ້. ພົມນ້ຳຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຕອນເຊົ້າກໍພົມອີກເທື່ອໜຶ່ງ ໄວ້ຈັ່ງຊີ້ ມັນບໍ່ອອກເດ້ພີ່ນ້ອງ ອອກຍາກຢູ່.
ຢ່າໄປໃກ້ມັນເດີ້. ມາລໍລຸ້ນເບິ່ງມື້ອື່ນເຊົ້າມັนสิออกบ่ ເຮົາຕົ້ມມັນເບິດຄືນຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງ. ບາງຄົນເຂົາກໍ 2-3 ມື້ຢູ່ນະ ເພື່ອມັນຊິອອກ. ໄປ ຕົ້ມໄວ້ຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍເລີ່ມຊິຄ່ຳແລ້ວແຫຼະ ດຽວຊິປ່ຽນນ້ອງ ນ້ອງນັດເນາະ ນ້ອງນັດໄຖໄດ້ຫຼາຍເຕີບເລີຍເນາະ ປ່ຽນກັນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຊິໃຫ້ມັນແລ້ວໄຮ່ນີ້ຈັ່ງໄປຕຸ້ມເນາະ ມື້ອື່ນເຮົາຈັ່ງຄາດຕໍ່.
ໂອ້ໂຫ.
ນີ້ແມ່ ນີ້ແມ່ ເຕະ. ໃຊ້ບັກກະທັນບໍ່ ກົກນີ້ບໍ່ມີບໍ່? ໃຜໄຖສອນມັນ ນັດບໍ່? ໃຜໄປໄຖສອນບໍ່ມື້ວານ? ຍັງເຫັນຄົນໄຖ
ໄຖກິນແລ້ວເນາະ ວານນີ້ ວານນີ້. ນີ້ນະລູກ ນີ້ ໄຫວນີ້ນະເລີຍ.
ຍັງນັ້ນ.
เปิดเลยเนาะ
ทุกคนเอ้ย ตอนนี้ใกล้สิแล้วนะ ยังน้อยเดียวเนาะพี่น้อง ปามินต่ออีกมื้ออื่นซะ แถวนั้นน้ำยังบ่ทันพอนะพี่น้อง น้ำบ่ทันทั่ว ป๊าดโธ่ มื้อนี้ ไปนัด ขึ้น ขึ้น มื้ออื่นจั่งสิลงต่อใหม่เนาะ มื้ออื่นลงไถซ้อนคันแล้วก็คาดเนาะ ถ้าเบิ่งว่าข้าวปลูกเฮามันสิออกอยู่บ่ คันซั่นก็ทางเบิ่งข้าวปลูกเนาะพี่น้อง ข้าวปลูกออกสิคาดเลย ไป เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย